สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Goose Goose Duck นะครับหรือก็คือเกมเป็ดนั่นแหละ นะก็มาเล่นกันอีกแล้วนะครับกับเกมนี้ผมว่าทุกคนคงชอบเล่นนะครับสามารถโหลดฟรีได้ใน Play Store นะจ๊ะแล้วก็สามารถโหลดฟรีได้ใน Steam นะจ๊ะสำหรับคนที่เล่นในคอมแล้วก็สามารถเล่น ด้วยกันได้นะครับสำหรับมือถือและในคอมนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเริ่มเลยดีกว่าผมเจอห้องแล้ว คราวนี้ผมจะเล่นโหมดแบบคลาสสิกนะครับ ลุยเลยดีกว่า
A few minutes later.
โอ้โหได้เป็นโดโด
โกหกหรือเปล่า
เสียงพี่ดนสะท้อนอ่ะ พี่ดน
ไม่ใช่พี่
เฮ้ย
พี่ดน
โอ้ยฆ่ากันต่อหน้าเลยอ่ะ นี่ไงล่ะรถเหยียบเลยไงล่ะเป็นไงล่ะไม่มองถนนนะข้ามทางม้าลายไม่ยอมมองถนนไม่ยอมข้ามทางม้าลายสิ
ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่แค่เดินผ่านนะครับ
ใครฆ่าใครฆ่าใครฆ่าสารภาพมาซะดี
ผมเห็นพี่โดนปาดไปอ่ะ
ๆใช่เหรอใช่สีชมพูเหรอ
โอ้
ใช่สีชมพู
โอ้โหเราเดินอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่สีชมพูเหรอ
คือ
ใครปาดสารภาพมาซะดีสองคนนี้ใครปาด
เอ้า ไอเดือนเจ็ดจบอะ ว่ามันมีศพอยู่ข้างหน้า
เออผมเดินลงไปผมเห็นตัวโดนพอดีเลย
แล้วเขาปาดต่อหน้าต่อตาไงประเด็นอะแล้วมันเป็นแล้วผมทำ quest อยู่ไงผมเลยไม่รู้ว่าใครใครปาด
เขาโหวตสักสี่โหวตหน่อยพี่
ใครขอ
ใครใครขอนะ
ผมผมผม
ใครใครนะ
พี่ไม่โหวตนะ
ผมเดินลงไปผมเห็นตัวโดนอ่ะ
ผมว่าผมหลุดแน่เลย
เอ้าผมโหวตกูเนี่ย
โอเค มันได้อยู่
ใครโหวตเจมิโกะ
อะไรวะเนี่ย
โหวตเจมิโกะตาเจมิโกะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเออฟังอุ้ยฮะ
พระถังมาเนี่ยมีอะไรจะบอก
รักเธอคนนี้สี่ชั่วโมง
ถัง
อะไร
ครับ ว่าไงพี่
มีอะไรจะบอก
ว่าไงพี่
ขอให้เป็ดพามึงสาอีห่า
เป็ดมีสามตัวนะพี่
ได้ค่ะพี่ตายก่อนค่ะ
จะคุยกับพระถังสองคนเนาะ
นี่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 
ไอ้พระถังเป็นคนฆ่าพระถังเป็นคนฆ่าพระถังเป็นคนฆ่า แสดงว่าศพเมื่อกี้พระถังเป็นคนฆ่าดิ
เดี๋ยวพี่เจมโดนรถชนรถเกี่ยว
อ้าวมีคนโดนรถชน อ้าว ข้ามถนนไม่ดูทางม้าลาย เอ้ยไม่ใช่ดิ
เขาเป็นโดโด้ครับ เขาเพิ่งบอก
ใครใครเป็น
พี่ฟังก่อนได้ไหม เอ้ยเขาเป็นแคนาเดียนเออ
แล้วอ่ะเอาไงกันแน่ระหว่างแคนาเดียนแคนาเดียนหรือว่าโดโด
เขาบอก
เขาเป็น
แคนาเดียนค่ะนะ
แคนาเดียนครับ
เออสีแดงครับเซเลบใส่ยัง
เอ่อตายแล้ว
โอเคใช่ป่ะสีน้ำตาลใช่ป่ะ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะสีชมพูใช่ป่ะ
ไหน
น้ำตาลคุณดอนอ่ะคุณดอนอ่ะ
อะไรวะ
เขาถามว่าเซเลบตายยังคะ
เดลต้าคืออะไรวะ
โอ้สีแดงสีแดงบอกตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาโอ้โหลุงนี้กูตอบว่าตายแล้วดีกว่าแม่งเอ้ยลุงนี้ตอบว่าตายแล้วดีกว่า จะได้โดนโหวต
แดงอ่ะสีแดงอ่ะโหวตเลย
ถังเป็นอะไร
เป็นนักต่อรองไง
อ๋อครบยัง
ใช่โหวตครบแล้วดิ โหวตครบแล้ว จะไปดวล
ผมเดามั่วเนี่ยแม่งเสือกถูกเฉยเลย ข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา ข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา เดี๋ยวรถมาเฮ้ยมีมือถือมีมือถือ ฮัลโหล test สองสามอ้าว
นี่พูด
ไอ้ไอ้มึงฆ่าน้องโอมทำไมกูเห็นนะ
อะไรน้องโอม
มึงฆ่าน้องโอมที่ห้องน้ำโรงเรียนอ่ะ
ดิวเขาดิวกันแล้วเขาดิวกันแล้ว
ใช่
แล้ววิญญาณ ดูมึงเยอะเลยอะไอ้ วิญญาณอาฆาต
ทำไมไอ้ทำอย่างนั้นล่ะ
ไม่แต่ว่าหนูไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ นอกจากฆ่า
ไอ้ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ย
น้องโอมโดนไอ้ฆ่าหรอ
Five minutes later.
Canadian ว่ะ Canadian ว่ะ เอาว่ะ ต้องล่อตีนว่ะเอาละผมจะไปล่อตีน
ทางม้าลายนะไหมพี่ข้ามถนน
ใครรถชนใครทำรถชน
หลังข้ามถนนดูทางมาลายกันด้วยนะจ๊ะ
ชนโคตรหลายศพเลยห้าศพเลย
เราโดนรถทับกันนะครับน่ากลัวจัง
เออนะกลัวนะกลัวรถน่ากลัวเกินขออนุญาตไม่เดินทางถนนนะคะ
โหลคอปไม่มีใครคุยโทรศัพท์หรอกผมพยายามล่อนะน่ะ อะไรอะหาสัญญาณเหรอตายแล้วต้องมานั่งหาสัญญาณ ยาน Wi-Fi ไง ตรงไหนอะ อ้าวโดนอม โดนอมมาเรียบร้อย Canadian นี่ครับผมทำตัวฆาตกร
ที่ใช้รีโมทวิทยุอะแล้วออกมา
ผมไม่แหละ
เขาเป็นศพ
อร่อย อร่อยเลยผมอะทำตัวให้น่าอร่อยไว้ครับผมอะ
ตรงสนามบอลปะ
ไม่รู้ว่าเราคุยอยู่กับโดนแล้วก็น้องตอแหลอยู่ บนถนน
ใช่เรากำลังเรากำลังตอแหลกันอยู่
ผมออกมาเห็นเขาเป็นศพแล้วอะ ตรงในตรงที่หาคลื่นอะ
ฆ่าแคนาเดียนปะเนี่ย
ไม่ไม่
เดี๋ยวถูกแล้วเพื่อนมันคือมันฆ่า Canadian แคนาแคนาฆ่า Canadian เพื่อนค่ะ
แคนยังอยู่ปะ
แต่เมื่อกี้เรา
ขึ้นหาดาวเหรอ
ใช่ใช่เขาตายตรงนั้นเลย
หรือเขา
แคนอยู่เปล่า ใครเป็นแคนเปล่า
เพราะว่าเครื่องนั้นน่ะไฟฟ้ามันชอบดูดมันไฟรั่วไงเขาโดนไฟดูดตายหรือเปล่า
คือผมออกมาจากห้องวิทยุข้างล่างขึ้นมาเห็นเขาเป็นศพแล้ว
เอาแล้วครับ ผมได้ใช้โลแคนเป็นประโยชน์แล้วแต่ถ้าเพื่อนไม่โหวตอะเท่ากับว่าผมใช้โลแคนไม่คุ้มนะ
พี่หมออยู่กันสามคน
สามคนนั้นเป็นเป็ด
เราก็อยู่กันสามคน
อะไรจ้าเป็ดอะไร
กับโจรแล้วก็นอน
กำลังคุยเรื่อง quest อยู่เลย quest มันทำยังไง
ใช่
quest สีแดงเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเธอไปทำ quest สีแดงตรงนี้สิจะได้เหยียบเอารถมาทับพวกนี้ไม่ตายหมดเลย
อันนั้นเป็น quest ตัวเองหรือเปล่า
พูดเก่งเป็นเองหรือเปล่านี่
เออ
พี่ศพศพอยู่ที่สนามบอลใช่ไหมอะ
ศพอยู่ตรงใกล้ๆสนามบอลไอ้ตรงหาคลื่นอ่ะ
อ่า
เออ ตรงนั้นมีพี่ตองมูแล้วก็พี่นูเน็กนะ ตอนนั้นทำ quest
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราอะเดินมานะ ที่เราเดินมากับน้องตอแหลอะคนอยู่ตรงนั้นเยอะมาก
จริง
ในสนามหญ้า
ก็อยู่เยอะจริง
โมเนสเธอทำเธอทำ quest เตะลูกบอลเตะพลาดหรือเปล่าไปโดนคนนั้นหรือเปล่า
นะ quest อะไรนะ
เตะบอลไงเธอเตะพลาดหรือเปล่า คนฟังนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันแบบ triple ก็คืออยู่กันแบบสามคนสามคนสามคนยกเป็นสีดำถูกไหม
ใช่จ้ะ
ใช่
ก็คือผมตอนแรกก็อยู่กันสามคน
แล้วสี
ใช่ผมเจอ
ไอเป็นแคนปะ
เรียบร้อยใช้ role Can ได้เป็นประโยชน์แล้วครับ ผมใช้ role Can ได้คุ้มแล้วครับ ขอบคุณมาก นี่แหละครับวิธีเล่น Canadian ครับ วิธีเล่น Canadian ครับ
คนไม่มีแก๊งไง
เฮ้ยแต่มันรอด โอ้โหมันรอดเฮ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอด
น่าสงสาร
เฮ้ยมันรอดอ่ะโอ้โหผมใช้ role Can ไม่คุ้มแล้วถ้ามันรอดอ่ะ
จ้าจิมมี่โกะมี
มันตายจังอะ
จริงผมขึ้นมาผมก็เห็นศพเขาแล้วอะ
แป๊บนึงนะแล้ว quest นี้มันทำไงอะพี่
ยิง
ใครเห็นหลอดยาปะ
อ่ะฮะ
อันนี้อย่าไปแก๊งเลยนะ
มันบอกให้กดสีสีแดงป่ะพอกดแล้วมันก็ไม่ได้มันเด้งออก
โอมา
โอเคเราคิดว่ามันนานละเป็ดน่าจะสุ่มหัวกันไม่ยอมปาด
อะไรนะ
เราเห็นนะเราเห็นแก๊งบางแก๊งอะกำลังปั่นข่าวอยู่
มันข่าวว่า
ปั่นข่าวว่าเต้เป็นคนดีไง
อ๋อ ไอ้กลุ่มนั้นอะนะ ไอ้กลุ่มที่ตรงอยู่ห้องแลบอะนะ
ใช่กลุ่มที่มัดจุกอะผมต้องทองหน่อย
อ๋อไม่ไม่ใช่แล้ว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  โอ้ยนะเราเนี่ย
อยู่ดีก็บอกว่าเป็นคนดี
อันแน่ ไม่ยอมปาดนะ
สีเหลืองๆป่ะ
อุ้ย
อ้าวแล้วเขาโหวตใคร
เดี๋ยวด้วยอะ
อุ้ยเคาน์เตอร์ไว้
กดข้ามไหมเพราะว่ากลัวโดนโดโดอ่ะ
ไอ้โกโดโดหรอ เป็ดใช่ปะ
ได้
ประเด็นคือไม่มีใครสงสัยสีดำเลยเหรอวะ
เราอะ
แล้วใครโหวต
ผมใช้ role Canadian ฟรีเลยเนี่ย
ไม่รู้เรากดข้ามนะเรากดโดโด
นี่กด
กดข้ามนะพี่
แม่ เอฟ ซี หรอ
อัน
เออ เอฟซีแน่เลย มีสายลับเหรอ
ไม่
เขาตรวจเขาตรวจทำซาโบเป็ดเหรอเมื่อกี้
อะไร เราคุยกุกกิ๊กกันอยู่
กุ๊กกิ๊กกันอยู่โอเคไม่ยุ่งแล้วกัน
ใช่ นี่เธอมาเฝ้าเราห้องน้ำหน่อยเราปวดฉี่โดน
ไม่
โดนนักตัวเธอโดน
เรียบร้อยครับ ไอ้นี่ตายแล้ว ไอ้นกกระทุงตายแล้ว
อันนี้อย่างนะอย่าง
เป็นโลกลางเป็นโลกลางเป็นโลกลางทำอะไร
เฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เธอมานี่เรารู้คนเรา
เราเดินมาเจอกันเอ้ยเรามาเจอที่ร้านหน้าร้านอาหารกับ อ่ามะลุม เดินมาพร้อมกับมะลุม
อันแน่
ไม่ต้องทันไม่ได้ปาด
แต่บักตอแล้วออกก็เห็นอยู่
ใช่เรา
ก็ใครอยู่ไว้อยู่ด้วยกัน ว่า
บักตอเลยอะ
คือเอาไก่แดงออกด้วยนะกลางเอาไว้ไม่ได้
ไก่แดง
เราคิดว่า
เบบี้แ
คนร้าย
เราเป็นเลนเอ้ยเราเป็นเรากินไปแค่ศพเดียวเองเธอ
อร่อย
ให้เราให้เราสามศพก่อนได้ปะเราจะเราไปมอบเอง เราหิวมันดึกแล้วเราหิว
บักตอ
แต่เมื่อกี้เราอยู่สนามกับ เราอยู่สนามกับพระถางกับตองมู
แล้วเรา
สนามโรงเรียนอะ
เราด้วย
ตองมูเราอยู่กับ
ด้วย
ไปตอนนั้นเจอแบบใครไม่อยู่บ้างตอนนั้นอะ
ก่อนกด report อ่ะ เราอยู่ตรงสถานี
ใครอยู่กับบักตอแล้วบ้างยกมือ
ไปเดินตรงส่วนส่วน
สีแดงมีพิรุธ
น้องต้อแหลเขาเดินไปกลางถนนอ่ะไม่รู้เขาเดินไปไหน
บักตอแล้ววันนั้นไอ้ขอโทษไอ้อ่านผิด
สีแดงมีพิรุธสีแดงมีพิรุธสีแดงมี
น้อน
ว่าเป็นยังไง
แดงไหนวะ
ไอ้ขอโทษ
ไม่อย่าง
แดงไหนวะ
ไม่เคยโหวตผมอะ
เอาแล้วบอกทำไมอ่ะ
เอาเคยโหวตน้องตอแหล
พวกแกไอ้พวกตอแหล
ผมจะคิดนะพี่
เรากด skip เด้อเรากด skip นะ
เรียกว่าตอแหล
ต้องฆ่าผมแล้ว
อ๋อ
ว่า
น้องโอม
ครับ
น้องโอมเป็นอะไรนะ
เป็นนักสืบครับ
สืบพี่ยัง
สามสอง
สืบแล้วขาวจนพูนเลยครับ
เก่งมากหมอส
พวกแกไม่เชื่อพวกมันนะ
นางโดน เธอมาวิ่งตัดหน้าทำไมฉันฆ่าเธอเลย
เป็ดร้ายมากเลยอ่ะ
ขอโทษนะน้องโอม แต่หมอเขานับสามสองหนึ่งแล้วว่า
โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตายแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผม บายครับ